ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ด อ่าซึ่งผมก็เป็น ทหารพันศึกของเครือข่ายอำเภอกมลาไสยนะครับ วันนี้นะครับ องค์การนะครับสำนักงานองค์การทหารผ่านศึกจังหวัดขอนแก่นนะครับ ร่วมกับเครือข่าย ทหารผ่านศึกครับของอำเภอกมลาไสยนะครับ มาปลูกต้นไม้นะครับ เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับ วันนี้ก็เราจะมาปลูกอยู่ที่ หนองพระธรรมนะครับ บ้านงิ้วงามครับ ตำบลโคกสมบูรณ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ก็ วันนี้ก็พวกทหารพันศึกนะครับ ก็แต่งกายด้วยชุดจิตอาสานะครับผม ก็จะมาร่วมกันปลูกป่านะครับ ปลูกป่าเพื่อ อ่า เนื่องในวัน วัน แม่แห่งชาตินะครับวันแม่แห่งชาติ วันนี้ก็ทางทีมงานของอบตโคกสมบูรณ์ก็ มาร่วมด้วยนะครับ และตอนนี้ก็เตรียม ครับเตรียมหลุมปลูกนะครับขุดหลุมไว้นะครับ จะเป็นหนองเขาเรียกว่าหนองพระพระธรรมนะครับ อยู่ที่บ้านงิ้วงาม ตำบลโคกสมบูรณ์ กำลาไสยกาฬสินธุ์นะครับผม ครับท่านนายกของ อบตนะครับโคกสมบูรณ์ก็มาร่วมงานด้วยนะครับท่านนายก
วันตาวันตาวันตา
ดูดูว่ามีต้นอะไรบ้างครับต้นไม้ต้นอะไรครับนายกต้นมะขาม
ต้นมะขามครับ
<laughs> มีมะขามมียูคา
ยางนา
ยางนาก็มีนะครับ
ต้นเนาะ
ต้นจาน
ต้นจาน
ต้นดอกจานแดง
ครับก็จะประมาณนี้นะครับต้นไม้ที่เราจะปลูกที่ หนองพระธรรมนะครับ
ต้นคูณ
น้องเฟิร์นยิ้มหน่อยนะน้องเฟิร์นคนสวยเนี่ยครับ <laughs> นางรำเรา <laughs> นางรำงานพระธาตุยักษ์คูอะไรนะครับนางรำงามนะครับผม
หนูอยากตูดปลูกต้นอะไร
นี่ก็ประธานเครือข่ายเรานะครับเครือข่ายของอำเภอกมลาไสยนะครับ ท่านกิตตินัยนะครับผมอันนี้ก็คุณพี่สันเพชรนะครับผม <laughs> ก็ พี่น้องทหารมันศึกนะครับเครือข่ายอำเภอกมลาไสย นี่ก็ท่านสจ ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ตอนนี้ก็ ครับทหารพันศึกแล้วก็ร่วมกับ อบตโคกสมบูรณ์นะครับก็ได้ทยอยมาที่ บริเวณครับหนอง พระอมนะครับเพื่อไอ้หนองพระธรรมนะครับ เพื่อจะมาปลูกไอ้ ต้นไม้นะครับ ครับทีนี้ก็เจ้าหน้าที่ครับของสำนักงานองค์การพันศึกนะครับจากขอนแก่นครับก็ เป็น เป็นแม่งานนะครับ มาร่วมกับเครือข่าย ของทหารศึกอำเภอกมลาไสยนะครับผม
ไม่ค่ะ มันจะไม่สวยคนคนแรกจะอยู่มุมนี้นะคะ ท่านสจท่านนายกท่านประธานอยู่กลางเลยนะคะ ชุดจิตอาสาที่ครบนะคะ ชุดจิตอาสาที่ครบขอเป็นเป็นแถวเดียวกันนะคะ ขอขอจิตอาสาที่แต่งตัวครบนะคะ อยู่แถวเดียวกันนะคะกับท่านประธานนะคะ ค่ะ
จะได้เห็นทางนี้มันเป็นสาธารณะ
อ่าได้ถือป้ายแล้วเรา
เอาเอาต้นลอง มันก็ เป็นเป็นป้ายที่เราสั่งทำค่ะสั่งทำนะคะ สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะ วันนี้สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตขอนแก่น ดำเนินการกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในโอกาสวันเฉลิม เนื่องในวันโอกาสวันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ทหารผ่านศึก มีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือสังคมนะคะวันนี้เราก็จะช่วยกัน ปลูกป่าในพื้นที่ตำบลโคกสมบูรณ์นะคะหนองพระธรรมเนาะเพื่อให้เกิด ธรรมชาติที่สมบูรณ์นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ อ่าก่อนจะดำเนินกิจกรรมเดี๋ยวนะคะขอชี้แจงก่อน เราจะกล่าวสามครั้งนะคะยืนตรงก่อนเราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจเราทำความดีด้วยหัวใจสามครั้งครั้งที่สามเอามือขวา กำกำปั้นไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ เย่ขึ้นค้างนะคะจะได้เก็บภาพ ค่ะ กล่าว จิตอาสาทุกท่านกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เย้ เก็บภาพทันไหมตอนกำกำปั้นไว้ที่หน้าอกนี้ เก็บภาพทันไหมคะ ปัง คุณแม่ขึ้นรุด
อ่ะกล้องหนูก่อนนะคะอ่ะนั่งมาค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
อาสา
หนึ่งสองสาม
ขอภาพชูต้นไม้หน่อยได้ไหมคะ ชูต้นไม้ไว้แล้วก็อีกมือหนึ่งเดี๋ยวนะได้ยังนี้ อีกมือหนึ่งกดเยี่ยมให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อย
อ่าเยี่ยม
เยี่ยม
แขนแขน
ตามกันแห้งปีเลี้ยว
กำมันน้ำคือกัน
ตายไปผู้เขาจะได้เอาตัวนี้ไป น้องตัวนี้ได้ปีแล้วแม่
บ้านอันนี้ ฝนบ่ตกว่าบ้านอันนี้
ก็แรงไม่แรง โอ้บ่ตก โอ้ยมันแม่นมาเนาะบ่ บ่มีคนหดมันสิ เออ
อันนี้ว่าหนาขุดกับบ่ลง
อันอันพี่คะกล้องมันทั้งคนเข้าหันหน้ามา
อย่าให้บ้ามันแตกนะ
ทั้งกล้องค่ะ พี่คะ เดี๋ยวพี่ถ่ายพี่กองก้น กองก้นค่ะ กองก้นมันสวย
รอดบ่เนาะ
หาเลยไอ้
ขอโทษ
เอ๊ะหลุมขึ้นหน่อยเถอะเนาะมันสิใหญ่บ่ฮือ ก็เบิ่งไปเด้อคน
เอาน้ำหมดนี้บ่สบายใจ
พี่ขนาดไม่พี่เลยพี่
ว่าจะสิปลูก ห่างหลายปลูก ขุดสองเบิ้งสองเมตรสองเมตรมันก็ให้การเนี่ยถ้าตัวหนึงเกิดตัวหนึงตาย
เอาไดโบก็ได้ครับไฟนี่ก็ไดโบย้อนไว้เนาะต่อสายขึ้นมานี่แค่นี้ตั้งสิหดนี่ สูบมาใส่ถังใส่ถังครับหยอดเลยตั้งไว้ตั้งไว้นี่งัวที่กินหมดก็กล้วย
งานนิ่ม
ทันเลย ปลูกไว้ได้บ่ครับ
ขอบคุณค่ะ หมายถึงว่าให้เราไป บัตรบัตรเรา ปลูกว่าเซตค่ะถึงจะไปอ๋อเพิ่นให้ไปเอาอยู่บ้าน
โรงพยาบาล ตัดอ้อมมัน
จังซั่น
ครับผมจะให้ตัด
อย่าว่าอย่างนั้นค่ะมาเหมือนเดิม
ผู้ใหญ่บ้านผู้ผู้อยู่ใกล้
บ่แม่น ของขายของสมองของ
ขอบคุณครับ
ยี่ห้อนี้แหละ ทำเองเกลือชมพูใส่เกลือชมพู คนถือให้พี่ ทำเองด้วยใจ มันอยู่อันแรกอะ แต่ว่าแต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าหวาน แต่ว่ามื้อนี้ก็ลดน้ำตาลอยู่เด้ เช็คแล้วเนาะจะได้เขาอยู่ศาลา แต่คำร้องเอาพศหนึ่งเธอมากี่แผ่น โอเคค่ะหน้าก็เยอะอยู่เนาะ
มักหวาน
ค่ะ เอาเอาแก้วน้ำให้นะได้แล้วไปนะอย่าพึ่งค่ะ
แดมกับหนูกับย่างไปก่อนนะคะ แซ่บอยู่ โอ้หัวหน้าสุดยอดเลยน้ำอร่อยมาก